สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beautiful Blue Sky Channel นะคะ วันนี้นะคะจ๋าก็จะมารีวิวน้ำหอมยี่ห้อที่จ๋ากำลังชอบมากๆในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือยี่ห้อ withat นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะจ๋าเคยทำคลิปแกะกล่องลองน้ำหอม withat ไปแล้ว สองกลิ่นนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใน description box ให้นะคะ ซึ่ง สองกลิ่นนั้นเป็น สองกลิ่นแรกที่จ๋าเนี่ยได้ทำความรู้จักกับ withat นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะจ๋าเคยลองน้ำหอม withat กลิ่นเบอร์สองแล้วก็เบอร์สี่นะคะ พอจ๋าได้ลองใช้น้ำหอมเบอร์สองและเบอร์สี่ของ withat นะคะแล้วส่วนตัวเนี่ยชอบเบอร์สองมากๆเลยนะคะ น้ำหอม withat เป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่นอกจากมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ยังติดทนมากๆเลยนะคะ เลยทำให้จ๋าเนี่ยอยากลองกลิ่นอื่นๆของ withat นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจ๋าก็จะมาแกะกล่องลองน้ำหอม withat อีกสามกลิ่นนะคะ เบอร์แรกนะคะ อันนี้นะคะ เป็นเบอร์เจ็ดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะพูดว่าแกะกล่องอันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าอันนี้คือลองมาแล้วนะคะ เป็นกลิ่นที่ออกมาในช่วงคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นกลิ่นเบอร์เจ็ดนะคะ ชื่อว่า Christmas Kiss Me นะคะ นี่กล่องก็จะแบบมาในรูปแบบสีแดงมีต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ ก็เปิดกล่องมานะคะ อันนี้คือใช้ไปแล้วนะคะ ก็ใช้เกือบจะหมดแล้วเหมือนกันนะ Christmas Kiss Me กลิ่นนี้เอาเป็นว่าตอนแรกอะบอกว่าชอบเบอร์สองใช่ไหม แต่พอเจอกลิ่นเบอร์เจ็ดปุ๊บเนี่ย อันนี้คือ favorite เลย แล้วก็ไม่อยากให้เขาทำเป็น limited เลยอะมันหอมมาก มันหอมแบบแป้งเด็กวานิลา เป็นกลิ่นที่บ่งบอกความเป็นตัวจ๋ามากนะคะ floral ผสมแป้งเด็กผสมวานิลา คืออันนี้คือหอมมากๆนะคะ คือถ้าเจ้าของ withat มาดูคลิปนี้นะ อยากจะบอกว่าเบอร์เจ็ดนะคะ อยากให้ทำเป็นกลิ่นประจำเลย เพราะว่าอ่าอันนี้จะเป็นหลอดที่จ๋าเนี่ยใช้ซ้ำหลายหลายครั้งแน่นอนนะคะ ชอบมากๆนะคะ เบอร์เจ็ดนะคะ Christmas Kiss Me นะคะ อันนี้หอมจริงๆนะคะ คนที่ชอบแนว floral แนวแป้งเด็ก แนววานิลานะคะ จะชอบกลิ่นนี้มากนะคะกลิ่น Christmas Kiss Me เบอร์เจ็ดเนี่ยจะสั่งมาจากแอปดำนะคะ หลังจากที่จะสั่ง Christmas Kiss Me แล้วนะคะจ๋าก็อยากลองกลิ่นอื่นๆอีกนะคะ ก็เลยไปสั่งมาอีกสองกลิ่นนะคะ น้ำหอม withat มีทั้งหมดหกกลิ่นนะคะ ก่อนหน้านี้เคยลองไปแล้วเนาะเบอร์สองกับเบอร์สี่นะคะ อ่า อันนี้จะสั่งเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามมาลองนะ จะสั่งจาก Eve and Boy นะคะ ก็จะมีของแถมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแกะดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ของแถมของเขานะคะ อันแรกก็จะเป็น อ่า withat Hair Repair Serum นะคะ ก็จะมาในรูปแบบนี้นะคะ ขนาดบรรจุจะอยู่ที่ ห้ามิลลิลิตร นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแกะแล้วก็ลองด้วยนะคะ โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบสีชมพูมากเลยนะ แล้วก็คือแบบสีชมพูมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็น อุ๊ย อะไรอะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ แต่มันก็น่ารักดีนะ ก็ดี อันนี้คือกระเป๋าถือจ๋านะ เห็นปะ มันเข้ากระเป๋าถือจ๋ามากเลยอะ แต่ว่าจะไปหาแบบว่าแบบพวงกุญแจมาใส่ตรงนี้นะ ซึ่งจริงๆจ๋าก็ไม่รู้หรอกว่าอันนี้มันคืออะไรนะคะ เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะไปติดกับกระเป๋านะคะ เพราะว่าแบบเนี่ยมันเข้ากับกระเป๋าถือฉันมากเลย สีเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ โอเค นี่คือของแถมนะคะ เดี๋ยวเรามาดู น้ำหอมนะคะที่สั่งมากันนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเราสั่งน้ำหอม withat ทั้งหมด สอง ขวดนะคะ เราก็จะได้สติกเกอร์แถมมานะคะ ซึ่งสติกเกอร์อันเก่าอ่ะจ๋าก็ไม่ได้เอาไปแปะขวดนะจ๋าก็เอาไปแปะอย่างอื่นกันนะ เอาสติกเกอร์ไปแปะในสมุดโน้ตจ๋านะคะ น้ำหอม withat สองกลิ่นที่ได้สั่งมานะคะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามนะคะ ก็มาในรูปแบบของกล่องสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นลองจากเบอร์หนึ่งก่อนนะคะ กล่องก็คือจะเป็นแบบว่าฝาเปิดแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ที่เบอร์เจ็ดกล่องแตกต่างจากเพื่อนเพราะว่า เบอร์เจ็ดเนี่ยออกมาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ กล่องก็เลยเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็จะเป็นน้ำหอม withat เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งจะชื่อกลิ่นว่า Florence นะคะ Florence น่าจะได้กลิ่น jasmine นะคะ แล้วก็มีแบบออกแนวผู้ใหญ่นิดนึงอ่ะ อันนี้จะแบบอันนี้ถ้าออกงานอะน่าจะเหมาะนะคะนี่จะเป็นหอมแบบหอมหรูนะคะ อืมประมาณนี้ค่ะกลิ่น Florence นะคะ อันนี้จะว่าเหมาะกับการออกงานนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเบอร์สามนะคะ น้ำหอม withat เบอร์สามนะคะ จะมีชื่อว่า เก้าสิบเก้า Hours นะคะ เก้าสิบเก้า Hour เป็นน้ำหอมกลิ่น floral เลย คือ floral floral ตะโกนว่า floral เลยอะสำหรับจ๋าคือกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แบบคนที่ชอบน้ำหอมแนว floral จะชอบกลิ่นนี้นะคะ อันนี้จ๋าว่ามันคล้ายน้ำหอมยี่ห้อหนึ่งของ counter brand ที่จ๋าเคยใช้มากๆเลยอะคือที่แบบขวดเป็นรูปดอกไม้อะเออ อันนี้คือแบบกลิ่นคล้ายกันมากเลยนะคะสำหรับเบอร์สามของ withat นะคะ ใครที่ชอบน้ำหอมกลิ่น floral อะน่าจะชอบกลิ่นนี้นะคะ เบอร์สาม เก้าสิบเก้า Hour คือมันคล้ายกันมาก คือตอนแรกอะฉีดไปอะเรารู้สึกว่าทำไมกลิ่นนี้คุ้นจัง เหมือนน้ำหอมที่เราเคยใช้ แล้วก็เลยนึกได้นะคะ ว่ามันเหมือนน้ำหอม counter brand ยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าฝาเป็นรูปดอกไม้นะคะ อันนั้นก็คือแบบกลิ่นใกล้เคียงกันมากเลยนะคะสำหรับน้ำหอม withat แต่ละขวดนะคะ ขนาดบรรจุจะอยู่ที่ สิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาต่อขวดเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับจ๋านะจะบอกเลยว่าน้ำหอม withat เป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่ซื้อมาแล้วรู้สึกคุ้มมากนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันหอมมาก แล้วกลิ่นเนี่ยค่อนข้างติดทนนานมากเลยนะคะ เราฉีดตอนเช้าอะตอนบ่ายเรายังได้กลิ่นน้ำหอมอยู่เลยนะคะ เรื่องของการชอบกลิ่นต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะจะถ้าเทียบสามขวดนะคะจะชอบเบอร์เจ็ดที่สุดนะคะกลิ่น Christmas Kiss Me นะคะกลิ่น floral ผสมแป้งเด็กผสมวานิลานะคะ เบอร์เจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะชอบมากนะคะ น้ำหอม withat ทั้งห้ากลิ่นที่ได้ลองมาแล้วนะคะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่แล้วก็เบอร์เจ็ดนะคะ ส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ชอบเบอร์เจ็ดเดี๋ยวเรามาดูของแถมกันนิดนึงนะที่เขาแถมมาให้นะคะ withat Hair Serum นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าไซส์ปกติเขามีขายหรือเปล่านะ Hair Serum จะเป็นน้ำหอมที่แบบ เหมือนมีอุ๊ย อุ๊ย Hair Serum เหมือนกลิ่นสบู่ยี่ห้อนี้ที่จ๋าคุ้นเคยมากเลยอะแต่ไม่บอกนะคะว่ายี่ห้ออะไรนะคะกลิ่น Hair Serum เนี่ยจะเป็นกลิ่นออกแนวแบบสะอาดสะอาดนิดนึงนะคะ คือกลิ่นเหมือนสบู่ยี่ห้อหนึ่งมากนะคะ คนไทยเนี่ยจะใช้สีเขียวเนี่ยมันเนิ่นนานมากเลยนะคะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยจะเหมือนกลิ่นที่เป็นสบู่ก้อนสีชมพูของเขานะคะ สำหรับตัว Hair Serum นะคะ ก็เนื้อก็คือไม่ได้เหนอะหนะมากเกินไปนะคะนี่ผมแห้งเนาะปกติอะเราจะลง Hair Serum ใช่ไหมเราก็จะลงตอนที่ผมเราเปียกนิดนึงนะคะ แต่นี้ลงแห้งก็เห็นปะมันก็ไม่ได้เป็นก้อนนะเห็นปะ ก็โอเคอยู่นะตอนนี้นะคะก็เหลือกลิ่นน้ำหอม withat เบอร์ห้ากับเบอร์หกนะคะจ๋าคิดว่าจะซื้อมาลองแน่นอนนะคะ แล้วก็น่าจะซื้อเบอร์เจ็ดมาใช้ซ้ำด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ